จับตาดูเธอตลอดนะ แต่เธอนั้น ได้ดู ตาฉันหรือเปล่า ที่ฉันนั้น ยังมองเธออยู่ ยังไม่ลดละ สายตา ฉันยังคงมองเธออยู่ ห่างๆนะ เดี๋ยวฉันอาจจะไม่อยู่ตลอด ถึงฉันจะมองเธออยู่ตลอดก็จริง แต่ฉัน ยังคิดถึง จนเห็นเธอ ไม่ได้เลย ฉันยังคิดถึงเธอตอนที่พวกเรานั้นอยู่ด้วยกัน ถึงฉันอาจจะจับเจ้ามอง ตามเธออยู่ก็จริง แต่ฉันยังคิดถึงเธอ ถึงเธอนั้นอาจจะมีผู้ชายคนใหม่ ก็ตามใจ ฉันอยากจะมอง แต่ฉันไม่อยากจะไปรุกล้ำชีวิตส่วนตัว ถึงฉัน แค่มองเธอ ฉันก็มีความสุข แล้วนะ ถึงฉันอาจจะมีความสุข ได้ก็จริง แต่เธอ อย่าไปคบผู้ชายที่มันเจ้าชู้เลย ฉันอยากจะจ้องมองเธออยู่ เพราะฉันเป็นห่วงเธอ แต่ฉันไม่อยากจะ กล้าสักเท่าไหร่ เพราะฉันชอบมองเธอ แต่ฉันไม่เข้าชีวิตส่วนตัว ฉันไม่ใช่สโตเกอร์ที่ออกตาม เฉยๆ ฉันจะมองเธอในรั้วโรงเรียนไปตลอด แต่ฉันก็ไม่อยากจะให้เธอมาดูหน้าตาของฉันหรอก ฉันแค่ช่วยเหลือที่ฉันช่วยได้ แล้วกัน ฉันรักเธอจับตามองเอาไว้ ที่ฉันจะจับตามอง ถึงฉันจะไม่หล่อก็จริง แต่ฉันจะจับตามองเธออยู่ตลอด กัน ก็ตามใจ ถึงเธอไม่มองฉัน แต่ฉันยังจะมองเธออยู่ ถึงเธออาจจะไม่รักเรา ก็ตามใจ แต่ฉันก็ไม่สนใจ ถึงเธอไม่มีผู้ชายคนใหม่ แต่อยากขอหน่อย อย่าให้ผู้ชายคนนั้นมาทำลายใบหน้าสวยๆที่ฉันได้มองเธออยู่ นะ ฉันไม่อยากจะให้ใบหน้าสวยๆของเธอ ไปเปรอะเปื้อนไปกับผู้ชาย คนอื่นเขา แต่ฉันก็มีสายตา นะ ถึงฉันอาจจะไม่หล่อก็ตามใจ แต่ฉันก็ยังไม่อยากตามเธอหรอก นะ ถึงฉันไม่อยาก ฉันไม่คุกคามไปจนถึงที่บ้าน ฉันไม่ใช่สโตเกอร์สักหน่อยหนึ่ง แต่ฉันจับตามองเธออยู่ตลอดนะ ฉันเป็นห่วงเธอ เดี๋ยวเธอจะเป็นอะไร โอ้ โอ้ ฉันยังมองเธออยู่ แต่ฉันเป็นห่วงเธอก็จริง แต่ฉันก็ไม่กล้า ที่ฉันจะกล้าก็จริง คือการช่วยเหลือกับเธอ ที่เป็นดอกไม้ อันสวยงาม ก็ตามใจ ถึงเธอจะเมินเราก็จริง แต่ฉันยังรักเธออยู่ บ๊ายบาย เธอสุดที่รัก